ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้มาซื้อของอีกแล้วนะ
นมื้อนี้ มาพ้อกันกับช่องยายเหมียวพาเพลินนะคะพี่น้องคะช่องยายเหมียวพาเพลิน
มาซื้อของอยู่ร้านจีนอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
สิพาไปเบิ่งชีวิตเมืองนอกเป็นจั่งใดค่ะ ตอนนี้มาซื้อของอยู่ร้านจีนพี่น้อง
จะซื้อบักพร้าวกัน
ซื้อเสร็จเรียบร้อยก็ออกมา อันนี้เป็นรถเดินทางนะคะรถเดินทางของยายที่มาซื้อของนะ
โอ้ยมาค่ะเพิ่นได้อิหยังเนาะนี่ ขายมัน
ก็จะมีแม่ค้าขายของเพิ่นก็จะย่างขายของมื้อนี้มาพ้อบักพร้าวพ้อบักพร้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิสั่งบักพร้าวจักหน่อยจ้ะสิสั่งบักพร้าวจักหน่อยจักห้าเอ๊ย
น้องขายมัน เอา ห้าลูก
สั่งจักเจ็ดลูกนะคะพี่น้องคะไป ไหว้
No open
อยู่ร้านสปานะคะพี่น้องเอาน้ำน้ำบักพร้าวไหว้นะคะเพิ่นก็มาเบิ่งวิธีการปาดบักพร้าวเพิ่นนะคะพี่น้องคะจวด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 อ่าพ่อค้ารูปหล่อนะคะ
ซื้อบักพร้าวเพิ่น อืม
เพิ่นเฮ็ดรวดเร็วทันใจพี่น้องค่ะ
Madam, sorry. This one already paid. Yes.
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
Already already pay.
นี่แหละชีวิตชาวบ้าน
You can see.
เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
I pay all. อืม
พ่อค้าเพิ่นก็จะมีรถจักรยานจั่งซี้ล่ะค่ะ
Take and go see.
มี รถจักรยานใส่ของขายบ่ว่าสิเป็นพวก
Bring me back. อืม Take here too.
หลายหลายอย่างเพิ่นใช้ พาหนะก็คือจักรยานขายของ
And take my day go check.
เที่ยวขายตาม
Go check, go check.
หมู่บ้านตามเมืองนะคะพี่น้องคะ
Why? You think I'm not pay?
เราก็อุดหนุนเพิ่นจักหน่อยนะคะพี่น้องคะอุดหนุนเพิ่นจักหน่อยอ่าเพิ่นก็ดีใจหลายนะคะ ดีใจหลาย
มานี่ เออ มานี่
ตอนนี้ก็ยืนท่าบักพร้าวนะคะซื้อของกับข้าวเสร็จเรียบร้อยก็
ห้าลูก two
ยืนท่าบักพร้าว
two more two more ซื้อบักพร้าวเลยค่ะ อันนี้ อืมซื้อบักพร้าว
พ่อค้าก็ดีใจหลายเนาะค่ะเนาะได้ขายของเนาะขายเทื่อหนึ่งได้
ค่ะก็จะไปซื้อบักพร้าว
เจ็ดโลก็ถือว่าเร็วนะคะพี่น้องค่ะนี่เป็นของที่ซื้อมานะคะซื้อของอยู่ใกล้ร้านจีนพี่น้องค่ะ
ของที่ซื้อได้ ของที่ซื้อได้มา อ่า
นั่นอยากโชว์คือกันรูปหล่อแซ่บแซ่บเด้อค่ะพะนะ
อ่าอ่า two เอ่อ two more two more
ดีใจหลาย เออ ตัด มา
five right five already
หั่นมาวิธีการหั่นเพิ่นนี่รวดเร็วนะคะพี่น้องค่ะเราก็จะเอาแต่เปลือกมันออกข้างบน
เบิ่งเพิ่นปาดบักพร้าวพี่น้องเอ้ยปาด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 บักพร้าว
เพิ่นเก่งหลายค่ะ
I supposed to take you you tuk tuk
อ่าตัดไป
you now I will take you your tuk tuk now.
กำลัง ทานอันในระหว่างที่รอท่าบักพร้าวเราก็เบิ่งให้เบิ่งวิธีการเพิ่นเปิดบักพร้าวนะคะปาดบักพร้าว
อ่าชำนาญชำนาญค่ะชำนาญคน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 อ่าค่ะทั้งหมดเจ็ดพันเหรอ I only seven because it's uh yeah it will be too much. Five.
Seven
Ay, ay.
อืม
Ten, ten.
ฮะจักบาท
พี่ไปใส่ฮะ
จักบาท
บ่รู้เหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวมันสิมีค่ารถกลับไปเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ เพราะว่าเอาขนมปังสองกล่องอะนะ
อ่า
มันเขียนว่ากล่องละสี่พัน
ผู้บ่าวรอผู้สาวสวยค่ะ ผู้บ่าวรอค่ะบ๊ายบายนะคะอ๋อนัดไฟดูสิแสบบ่แสบบ่
ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาคันนี้บ่พี่
เอาคันนี้คันนี้เอาแค่พอดีเอาคันนี้วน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 หมูเด้อมื้อนี้หมูหลายหมูหลายเพิ่นกินอีหยังนี่
Open.
What is that ที่
Tea.
อ๋อ
Eh.
ที่ อันนี้ก็ที่ อันนี้เพิ่นขายนี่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 ไม้นี่ได้เพิ่นขายอันนี้
Give my tea.
ที่ว่าเธออยากกินนั่นแต่ว่าข่อยสิกล้าซื้อบ่
มันบ่นี่เนาะ
นี่เอานี่นี่
Nunua tree.
ที่อ๋อ
Give cash.
I I I full.
Mumo wanaweza wenyewe.
I full.
Watajua wao wanapofika.
Thank you.
Mzigo iko mingi, wanadhani iko siko mingi.
พากันกินเขาวกินอันนี้ด้วยพี่น้องนี่แม่ค้าอันนี้แม่ค้าขาย อันนี้เพิ่นกินมันเป็นนี่หยังเป็นมันอ๋อเป็นมัน How much?
Nenda nacho sio nacho hicho kikofi.
How much? โมโหอีก ถามว่าจักบาทโมโหอีก
Give my tea.
ฮะ
Wewe tununulie chai.
You don't know English?
Hawezi kutosha humo.
พี่ว่ามันบ่นี่บ่กล้ากินแล้ว
ฮะ
Ingekuwa ni mbongo anapiga picha hivi angepigwa makofi leo.
โอ้ยมาออดเฮือนล่ะ เอารถมาส่งพุ่นเออ เอาลง เออ
Rafiki,
เออ
give me money.
ten Ten.
Give me money.
Ten.
Give me money.
นั่น เอาแต่เงินพี่น้องเอ้ยถ่ายรูป
Finish.
ผ้าข่อยเลาะไปตัวถีบทะแดน
Finish.
โอเค bye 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 bye.
Give me money.
bye bye. โอเค See you next time อ่ะ
Give me one thousand.
เออ ไปซะ สิไปล็อกประตู ขี่รถส่วนตัวจะเอาแต่เงินพี่น้องเอ้ยข่อยไปงงไปรถ